โลกเป็นสถานที่ที่น่ากลัวนะ แม้แต่ที่นี่ นุมบานี เราต้องการอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องพวกเราได้ การเข้ามาของหุ่นรักษาความปลอดภัย โอ อาร์ สิบห้า พวกเขานำหุ่นอีดีน่ารุ่นเก่าจากช่วงวิกฤตมา แล้วแปลงโฉมพวกมันใหม่ทั้งหมด มันทำให้เราปลอดภัย แค่ชั่วครู่ ฉันได้อยู่ในสนามบินเมื่อตอนดูฟิชบุกโจมตี น่าสงสารหุ่นจังที่ไม่มีโอกาสต่อกร ทุกคนหันหลังให้กับเธอหมด แต่ฉันยังเห็นสิ่งที่เธอยังเป็นไปได้นะ ดังนั้นฉันจึงสร้างเธอขึ้นใหม่ อัปเกรดโปรแกรมเธอ และมอบหัวใจให้เธอด้วย
โมดูลลักษณะนิสัยติดตั้งสมบูรณ์ ระบบกำลังรีบูต โอ อาร์ สิบห้า ออนไลน์
<laughs> ไม่ แบบนั้นไม่ดีแน่ ทุกฮีโร่ที่เจ๋งๆต้องมีชื่อสิ ถ้างั้นก็ Orisa ฉันสร้างให้เธอแข็งแกร่งและกล้าหาญ เธอยังต้องเรียนรู้อีกมากมาย <laughs> และในบางทีแม้เธออาจจะสร้างความวุ่นวาย แต่ฉันรู้ เธอจะกลายเป็นฮีโร่ที่เราต้องการ
ฉันชื่อ Orisa ฉันจะทำให้คุณปลอดภัย เพราะนั่นคือฟังก์ชันหลักของฉัน